ขั้นตอนการทำขนมผิงแม่มะลิสูตรโบราณ ขั้นตอนแรกนำแป้งเข้าเครื่องตี ราดน้ำเล็กน้อยเพื่อให้แป้งไม่ติดกันจนเกินไป เสร็จแล้วนะคะก็ต้องคอยคนแป้งอยู่ตลอดเพื่อไม่ให้แป้งติดเครื่องและติดกันเกินไปค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็คนแป้งไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะเป็นก้อนอยู่ตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นการนำแป้งที่ตีจากเครื่องเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาพักแล้วก็ตีแล้วก็นวดด้วยมืออีกทีค่ะ เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยอัดแน่นเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะหั่นเข้าถาดวางค่ะ ในการที่จะหั่นแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งทาถาดที่จะหั่นแป้งนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อแป้งเนี่ยติดถาดหั่นจนเกินไปค่ะ เมื่อเรานวดแป้งได้เป็นก้อนๆแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหั่นเป็นแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็จะมาหั่นเป็นแว่นเล็กๆอีกทีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมานวดเพื่อที่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกลมๆเพื่อเตรียมเข้าถาดพิมพ์ค่ะ ระหว่างที่รอแป้งเข้าถาดพิมพ์นะคะ เราก็จะไปเตรียมเตาเพื่อที่จะให้ได้อุณหภูมิตามที่ต้องการค่ะ และนี่นะคะก็คือการหั่นแป้งเข้าถาดพิมพ์เพื่อที่จะเตรียมอบขนมผิงค่ะ หลังจากที่เราเตรียมแป้งนะคะ เข้าถาดพิมพ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราอ่ะก็จะเอาเข้าเตาอบ แล้วก็จะคอยเปิดดูอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าขนมเนี่ยมันฟูไหม ระยะเวลานะคะ สิบห้า นาทีในการใช้อบค่ะ เมื่อพักขนมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่กระมังแบบนี้ค่ะ กระมังที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ ใช้เพื่อขนมโดยเฉพาะค่ะ เตรียมบรรจุภัณฑ์ลงถุงเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ